อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินห่อเมี่ยงโอเคเด้อห่อเมี่ยงกินแรงห่อกระยอห่อกระยออมามามากินน้ำกันพี่น้องก๋วยเตี๋ยวรัวชวนกินปลาเนาะพ่อลุงแม่ป้ามารุนโอโวโซ่เอฟซีมาตลาดตาการกันนั่งเบิ้งลูกเบิ้งหลานถ่ายคลิปไม่เบิ้งอืมโอเคละ พอมีอย่างไรกินเบาๆมันนี่ <c oughs> กินแต่ข้าวต่ละมือพ่อแม่พี่น้องเมื่อยบ้านนี้เห็ดเนวใหไม่กินบ้านนี้สบายดีสบายดีพี่น้องมาเดินมากินกินนันเนี่ยกระยอกระบอก๋วยเตี๋ยวรวยชวนภาประไทย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนบวบก๋วยเตี๋ยวกุวยเตี๋ยวลุยสวนอืบ้านบ้านขนอยนี่ว่าอันกระยอพี่น้องอืบางคนกระยอเมียงเมียงข้าเมียงกระปินเวลาไล้นไล่แบบไล่บาทได้ผ่าคนกระป็นได้อย่างนั่นแหละแช่ด้เยืนโอเคๆมากินน้ำกันพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งในทั้งนอกพี่น้องเอ้ยเกิดเนาะเอฟซีทั้งหลาย เป็นพักกน่นเนื้อลายเห็นได้ว่าเอามัดหอกินซาิลายเพักไปซื้อแฉะแฉะในตัวหนึ่งซองหลนนะเนาะข้าวหนึ่งซองหลอนแช่บอขาบห่อห่อด้วล้วไปอนนพี่เนาะกรกินโดดกิดเพาะาอนหนอาสักกอนอนนอกมาแล้วกิน หอห่อจะน่อยๆขึู้เเป็นในห่อใหญ่จะพาอะไรดูชุ่มคา้าวแบบดูกระชุ่มงกันเนี่ยคือว่าแม่ให้อันใหญ่นี่หละอันยาวเนาะอ่นัเนแจ่มันแจ่วพี่เราเองพี่น้องน้ำแจ่กันเลยดิแซ่มันแจ่กันนาะ กินเขากินย่น้แล้วแล้วล่ะเพราะกินขาแล้วนอม่ยังเหมือนนั้นนึงชโนปีนี่คือจะบุตตกหลายดอกพ่อแม่ไป้องาะอมือเป็นหนเหมือนได้เปดประมาณอินช่องอิมันอะมีการอินอินหนึ่งอินสองอินเคื่ง bên cái này chắc bụng. Bin đi chạy bụng bụng bò hoa sợ nó. Kung nó. cung yêu khả năng kung. Yêu khả năng kung. Yêu Cung năng kung. Tong an nha sâm bầm. Bụng yêu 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 ทนนำเจียวพอ,พอว้ากิกนยังกะบรอโยชนใน้าลัมหรอกแต่บาหารก,กินบรายบอ่อยข,อขลัมลายก็บูดีกพรอแม่พป่น้องขามลัมก็บูดีไม่ได้เป็นน้ำเบาวานจะบอกกินลาอกตายจากมันหมดอ่ะมันยังเสเศรซา ถ้าบุตายจ้างมันบุเศร้าได้บาหวานมันจับเจ้าอยู่ตลอดมันจับเฮาเฮากับจับมันคือกันจ้าจ้าต้นไปน้ำกันมันต้องไปน้ำกันอย่างนี้นะมันต้องทอดก็ไม่ไปนอนสบายวานทุกคนบุเป็นในหนึ่งก็เป็นแนหนึ่ง โอเคตู่มาพญานมันกำลังไล่เข้ามาบ่ต้องท้ออันนี้บ่เป็นบาบานเนี่ยเป็นอันเดือดจางพี่นอ้องบ่ฮอดมือกับบ่าตายคิดว่าเท่านั้นแหละเดือดจางแล้วมันอันขนอเองเนี่ยเป็นเดือดจางแต่ถล้ำกินน้มละลายๆแล้วก็ตั้งเจอก็ได้กินขนมแคนดี้ใช่กินมกหมากไหมกินพัไดไปรดย ชิมกินได้กับบได้กินหมือเมือ,ม,อมือที่จะมาด้วยบได้ทุกคนก็เป็นคือกันด่ามัน <c oughs> <c oughs> บางคนกับเพื่อนก็ให้เป็นนักกว่าเฮาเพื่อนก็ยังสู้เฮาเป็นซ้ำในเฮาก็สู้คือกันบุมึงก็กอ่วมันมันบ่ตายเฮาตายวะคิดตัวนั้นนะ แก่มากกับเป็นนหนึ่งกับเป็นดนึงนะลูกสลาลูกชลา,าเลากันยังไปมาได้บางคนมึงก็น,นอนที่เตียงมึงกันยังสู้เขากันสู้กันเจ็ดชิปเป็นยังสู้ตัวพน,นักจ้น หาท <ừ m. S 1> ิบไปกอูอดมือขึ้นอย่างไพ่อแม่ไปนอกเงยทุกคนไปบ่อนเดียนมิดละม่ปลาเลทสาหอ้องเจ็ดจิ้ต่อ,อันยู่เราได้ยังไงเอ็ดนึ่น,นึงอยอยูสต่างไปก่อนไปดุนเท่านั้นเราก็ <laughs> ยังทำยังแห้งไ <ừ m. S 1> ด้ล่ะนะขับรถไปเองปะตานวะ อืเราขันแห้งได้ตูนี่อันแห้งนะพ่อคนบุมมีพัญ,ญาตะเจ็ดแปดสิบยังทำงานยังนำนิดน้อยอยู่ก็ถือว่าเราโอเคเพ็ดอนกับเบาไม่ใล้เราไะไรข้าวหนาข้าไใเงินเถาแล้วก็ได้กินเป็นทำงานแล้วก็หลายๆอันนี้พอละ บม่งานละครับพอเป็นสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้ราิก็เขพี่น้องติดคำใหญ่คำใหญ่ก็บไ้บริกรรมใหญ่ยังน่น่ะห่อผักกินกินแต่ละมกินบริไลร้ายผักไกเนาะ มันกินเปนีคือไดร์ลนน่ยแนึ่ตัวนี้ที่ให้หอใหญ่ <laughs> พอ,อแม่หอเนี่นยไม่เผ่อหอมงามจังเลยหอหอ,อ,อแม่มัน <c oughs> มันพักส่ร้ายได้ใส่ยพักไลนยแต่าโด,ดยกินเองคนเห็ดคล้ายก็เห็ดคล้ายเหนอ้อยก่อนี่เน่ก็เห็ดหทนอ้อยอยก่อกับโไรคลายนี่กินเอง เม็นอไหร่ยุ้งใหญ่ได้กินอาหารในบุคกง,งานเราเนี่ยไม่กินหวกนไม่กินสุป,ปีบัได้กินจั่ปีใช่ วัตถุคุเทนอนอนึงเนี่ยใช้พักได้ไล่ได้แต่ฝุ่นชินใช้น้อยนึงพออยากินพักแสดู่ได้พี่น้องเพรเห็นน้ำก้วเองบริสุทธิ์ก็เห็นเองเป็นเบาหวานนะัดครั้งแรกเนี่ย คิดทอดได้พ่อแม่พี่น้องโกูคือว่าสร้างเป็นแต่ว่ามันไปเห็นเออบ่อแม่เป็นแต่กูอเมริกาเขาคือเป็นคือกันเป็นคนๆนั่นแล้วบพ่แม่เป็นแต่เฮาวได้พ่อแม่พี่น้องเร้หล,ลายบมหลายอยู่โรงพมาบาลนะม,มนรวยอยู่มันจำเป็นได้มันลีเลี่ยงหมดเลย เอาเนี่ยน้ำเตาที่แม่มาใส่เอง <Okay. S 1> พอละเป็นครั้งแรกครว่ากินเขาให้ซีดยากูอยากตายมันแล้วเดี๋ยวคิดผูเดียวนะมัน <c oughs> คิดไปคิดมาเออใช่หม <c oughs> คิดซะซื่อตอนเป็นครั้งแรกคนระับบัดเห็นดูว่าเปือหมู่ก็เป็นคือกูกูก็เป็นคือหมู่ก็พ่ออยู่พ่อแม่เป็นน้อง ใจครั so, umas, ้งแรกเอคิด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 สั้นเลยคิดผู้เดียวนะปวดเลยนาะนอนกดอยู่ยแต่ผู้ชตายไปแล้วแกว่าได้บอกบ่ได้บอกให้เมียดอกบ่ได้วาให้เมียพังฮาจะเบาเบาได้พี่น้องเ้ยฮะจะผู้พร้อมกันก็พี่น้องได้ไหมวิจาดตัวตาย อย,ยอย่างนีบ่เบื่อกแบบนั้น่อแม่ยังเข้าเข้าบุเคยเป็นมันเป็น่ยนนะเราคิดท่อมันมาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเออคนก็เป็นหลายคนแบบพวกอเมริกาเอเชียมันก็กเป็นหลายขึ้นกันแต่ยามันวะเพราะยามตายก็ต้องตายวะ นี่บ่เตาะอันนี่นะเป็นอยู่บางทีมือบ้ามือมือนี่ยบอเดือดดุดบะเตาะมันเดือดยังไงล่ะเนื้อปุ้มออกมาข้าวบะเตาะอ่ะพวกมึงกับกูนี่เหตุเหตุยังไง่จิขอนายไปของห่ังก็บบะค้อแต่วมันจะเป็นยังไงเบิ่งมันก่อนว่ะแต่ว่าขนมนี่ติ๊บส่งตลอดได้ของหวานของมันมันจะเป็นยังไงวะต้องให้มีเด้อพ่อแม่พี่น้องยันมันรู้กินมันรู้โรคพิษชูนตายเลยต้องมีขนมอม ยังยับคาดขนมในสงสุงสงเชื่อไปใช้คือกันบันทึกเป็นอัดปาดอัดปากฮันใจกับวัสดุก็ฟดออก <c oughs> อันตราย <c oughs> สปิดอืมบอจีอันนี้มันปัญหาอันวะจักบูไดนบคือเป็นสามวะ สามสี่เนี่ยละมงเนี่ยละอิ่มอิ่มบ่อิ่มสามหกเจ็ดนี่เจ็ดอันเจ้าได้กินสามอนได้กินสี่เจ้ากันอนได้กินสี่อันนี้เลยอันสุดท้ายบ้านเฮากันยังเป็่นบ่ได้กินของหวานกันเนาะบ้านนอกบ้านนาก็ยังเปล่นมันขึ้น กับเลือดกับอย่างเฮาพ่อแม่พี่น้องเไยบางคนเพิ่นเข้าแก่มาบางคนเพิ่นก็บ่ได้เป็นโรคประจําตัวอันนั้นกับเพิ่นเป็นคนบุญหลายที่สุดพ่อแม่พี่น้องอืแซ่บพี่น้องเป็นปา,ากเป็นผ้าเอยแซ่บพี่น้องแซ่บแต่บางที่เขาต้อบริหารกึ่งเบิองไงมาไปดูคนเลย อะโอ้ยกินดีกินต่อมันจะลอยเลยนะตอนดี้หอนเวลาเนยแก่แล้วมั้งบนยิตใจพ่อแม่พี่น้องเวนั่นเวลานั่นจนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมักจะลอยมักซารีปนกันพ่อแม่พี่น้องปลูกในเดินบ้านขน้อยนี่แหละมันหอยใช่ครับคุณผมคุณนะมันึ่งแล้วก็เข้าวตู้แข็งเมียนมันยามหนาวก็ออกมานึ่งกิน แซ่บเลยมุกซีรีเขาเนาะมันมัน,ม,น,ม,นมันบุคือของใเมก,กาของเมก,กาเขามาหนึ่งปะเมเียนเลยก็เหี้ยวเข้าวันนี้บบเหี้ยวเลียวพ่อแม่พี่นอ้องทำอะไรใส่พรูเ,เอ,อ่อของเขาเลยใส่พรูบังคันะบติ้งแซ่บปีนี้ก็สิปลูกมังโมงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแต่เนาะปลูกก็ได้กินได้รวยบ้างแง่นึ่งอาชอ๊อกกับตัวบบมีในโบม,มาปลูก บะหมี่เนาะบันมีเนาะไม่กล้ารสักสิบง่ายไหมยำพรมีแห้งเ็ดน้ำหัวน้ำสวนพ่อแม่พี่น้องเลยใจเบิกบานมวนซื่บยามแดงมาแล้วกันว่าจะอ้อนว่าพี่น้องเต็มติ๊กเลยบอกันดีมามาอยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำกันได้แซ่บบานนุ่มนวลเห็นมาเฮือนก็ได้กินพ่อแม่พี่น้องปีนี้ได้ดังซ้าวสามสิบทงเงินสิบดอกใหญ่นะพี่น้อง ใช้ตู้แข็งเนี่ยหนึ่งนะต้มต้มนะกะเอาใส่ตู้แข็งมาเอาใช้กอบพักซีดพักเดี๋ยวเต็มอันนี้นในก็เต็มทุงหนึ่งเอามาเทละทุ่งเอาไปเพื่อนผ่าดอกผ่าดีแน่วิดาไปเพื่อนผูกคอผูกแกนมเขาโอ้ยเขาก็มาไปเทละสองทุกสามตงเนาะเอามักาขจะบตุกเขจะบ่มมี่งบานเขจัาเพื่อนเขจะบ่วมมี่ไม่จะเพื่อนขนอยมีเพื่อนกระโดดเพื่อนกับเฟยมีเนาะกับเฟยกับปลาไหลเราเรากับดินหน่อย เอานนิมีดินร้ายกว่าเขา,าเขาก็ปลูกร้ายเที่ยงเนาะเกิดโบลายปันไดตอกทั้งหลังบ้านกับโอเคอยู่พอได้กินพ่อแม่พี่น้องปลูกกันส่วนแต่ว่าส่วนน้อยมีหลายอย่างมีครบเข่าก็มีนะเขือเทศก็มีเ <c oughs> ข่าก็มีมักสรีก็มีมักบวบมักสะน้อยล้มนกเป็นอย่างไรหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องหวานได้เนี่ยหวานหวานโมเมนต์หวานได้หวาน ตำสวนนันยังมีแห้งไปมาต่การมันแลนนอกสวนยังอยู่จิบกระทมอูนะเนาะทำนี่พดัดดอกพอดีกันแลไปเอาไปการเห็ดกับเขาก็เห <c oughs> ็ดกับเขาเพื่อนน่ะถาดนะพี่น้องกันเอยก็ได้เอาอันนี้นะ่ะไปของแปลกน,น่ะไปผิวปลาเจไดกับเบิรดก้อนหมูกูได้กินมากปีนี้เนาะเฮาปลูกมันงามเพราะว่ายามลมมากนะพ่อแม่พี่น้องลมลมเบิด พาเดือปุกขึ้นบางในบางหน่วยกันในบรยตื่นเนาะปีนี้สิปปูกแล้วก็สิเน่งเสียกเมี่ยน,นะปีนี้มันขึ้นจำไหนกัน<บ>เน่งเสียกผ่านมอยมันลมม,นะมันะนัะก็เรเคยเห็นลมมากันมาเห็นปีนี้เลยว่าลมทุกปีอยู่ปั้นดูบ้าน,นเท่าปันปุกในให้ในสวนมันคือบลล้มวะลมเพื่อการบอกด้อยู่ในให้เท่าโบลล้มด้หน้าขนมได้ แม่ปลูกเซียนให้กินบบบอกกินแหละแช่พี่น้องเมื่อไหร่แม่ในประเ็ดแปลกบะถ้านหนีไปขาวเวิรดนันหนึงมีรัมซับลายถ้ามันอยากได้สีนะ่อเอาเอาเอา,เอาน <c oughs> ายดำปลูกเซีในขาวด้วยพ่อแม่พี่น้องมันซับสีเข็นอยากได้นายดำเวิร์ก็เอาแต่นายดำปลูกคุมล่ะมันได้ไหมอ่นะอมไบ่ได้น่งมีบอกมีคือเมื่อตัวนี้บ่คือสีดำดำ บอกผมมีพ่นี่หนึ่งน่ในดำหนึ่งน้อยหน่วยน้อยผม่แอบหน่วยน้อยอันนี้จะลอยหน่วยน้อยก็ใจพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใช่ถึงงานนั่นต้นขาคอมเมอร์เนี่ยม่งจะเป็นหน่วยชนิดเลยโอเคนะพี่น้องอย่าดีมีแหงเด้อมากินดอกชะดีสลอยน้ำเกลือนะพี่น้องเด้ออย่าดื่มก็ได้ก็โกเส่ขอโทษเด้อที่ว่าบ่าวได้บ่มวนบ่มวินกันแลเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่เต <Deep? S 1> ีย <Bel icy> นเนี okay, ่ยนกับมินมาบอกเน่เด้อพี่น้องเด้อว่าผิดพลาดประการใดก็เด็นมินมาบอกเนี่ยเด็กขั้งขามข้ามมินขล้องกันพี่น้องมากเลยที่ได้เปลี่ยนแปลงในพิธภผ่านเนาะโอเคอยู่ดีมีแห้งพี่น้องแฮปปี้นิวเยียร์ได้พี่น้องไอสุขภาพแข็งแห้งนิวเยียร์มา่นละกระเด็นฮอตไอพีใหม่มา่นละกระเด็นไอโซ่ไห้มะไหดัมไห้ด้วยได้พี่น้องเด้อไอปอดไฟไปทางไหนมาทางไหนก็ะด็อยู่ดีมีแห้งเบ้อจุกหูจุกคนสบายดี